เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับผมแบรนด์ Westhunter นะครับก็มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ มีสินค้าเข้ามาเพิ่มนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับโมเดลใหม่นะครับของ Westhunter แท้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ครับก็จะเป็นรุ่นนะครับผม เอฟ เอฟ พี นะครับ สี่ขีดสิบสี่ นะครับคูณ สี่สิบสี่ SF นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเป็นสินค้าโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับจาก Westhunter นะครับผมก็มีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถามเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่าโอเคนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของแถมกันก่อนเลยนะครับว่าของ Westhunter นะครับรุ่นนี้นะครับเส้นเล็งแบบ เอฟ เอฟ พี นะครับผมได้อะไรแถมมาบ้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมก็จะมีนะครับหนึ่งนะครับเป้าซ้อมยิงนะครับแถมให้นะครับนี่นะครับ อ่าหนึ่งแผ่นนะครับตัวนี้นะครับจะมีผ้าเช็ดเลนนะครับแถมให้นะครับตัวนี้ผืนใหญ่มากนะครับของแบรนด์ Westhunter เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับเอกสารการใช้งานนะครับของ Westhunter นะครับ อ่าแถมให้อีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ อ่า แล้วก็นะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นท่อลดแสงนะครับแบบทรงกระบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ท่านไหนที่ออกแดดจ้าๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าช่วยถนอมสายตาของท่านได้เยอะมากนะครับไม่เจ็บตาไม่ปวดตานะครับสำหรับท่อลดแสงนะครับโอเคนะครับแถมให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะแถมนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Westhunter แท้เลยนะครับจะเป็นขานะครับขาจับรางนะครับตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับท่อจะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับนี่นะครับด้านบนก็จะเป็นน็อตสี่ตัวนะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่นะครับ ด้านล่างก็จะขันสองตัวนะครับแน่นๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลนะครับแต่ท่านไหนนะครับที่ใช้แบบ ยี่สิบมิลนะครับก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสมอนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แถมประแจ L นะครับหรือหกเหลี่ยมให้นะครับนี่นะครับ ครบพร้อมใช้กันเลยทีเดียว นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับเป็นเส้นเล็งขยายแบบ เอฟ เอฟ พี นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมที่ถามหานะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ จะมีนะครับ ฝาปิดหัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแบบยางยืดนะครับผมตัวนี้นะครับ อ่าจะเป็นซิลิโคนนะครับผม ทนทานนะครับตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับแถมให้นะครับ โอเคนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวกล้องเลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับนี่นะครับ Westhunter นะครับของแท้นะครับนี่นะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ Westhunter นะครับผม FFP นะครับผม สี่สิบสี่คูณ สี่สิบสี่ SF นะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับนี่นะครับ การปรับหลาจะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ อ่าของแท้นะครับผมจะมีเลข serial number บอกนะครับผมนี่นะครับ ผ่านการ คิว ซี เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับจากโรงงานนะครับแต่ทางร้านจะ คิว ซี ให้อีกรอบนึงนะครับผม อ่าโอเค นี่นะครับตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาข้างนะครับนี่นะครับวิธีการปรับหลาก็หมุนได้เลยนะครับ อัดแก๊สไล่อากาศมาเรียบร้อยนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับตรงนี้นะครับจะมีจุกนะครับ การปรับบนล่างซ้ายขวานะครับก็จะเป็นแบบปรับนอกนะครับวิธีการปรับก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับได้เลยนะครับปรับเสร็จก็ล็อกแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ หากใครต้องการ set zero นะครับก็ ใช้หกเหลี่ยมนะครับขันออกนะครับแล้วก็หมุนตำแหน่งศูนย์นะครับมาที่จุด mark นะครับที่ เขา mark มาจากโรงงานแล้วนะครับเพื่อนๆพี่นะครับโอเคนะครับง่ายๆนะครับผมหน้าเลนส์นะครับจะอยู่ที่สี่สิบสี่มิลนะครับผม สำหรับกล้องตัวนี้นะครับท่อจะเป็นท่อสามสิบมิลนะครับจะเป็นท่อใหญ่มองง่ายนะครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับด้านหลังนะครับปรับสายตาได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับหลาไปที่ต่ำที่สุดนะครับเพราะว่าเราจะมองใกล้ที่สุดนะครับโอเค นี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ชัดมากนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับซูมไปที่สี่เท่าให้ดูนะครับตอนนี้ซูมไปที่สิบสี่เท่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเส้นเล็งก็จะขยายตามซูมขออนุญาตนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เพื่อได้เห็นเส้นเล็งชัดขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาขยายดูกันนะครับว่าเส้นเล็งขยายตามเป็นยังไงนะครับอ่านี่นะครับ เส้นเล็งก็จะมีตัวเลขบอกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับลักษณะดังภาพนะครับ ขออนุญาตโฟกัสสักครู่นะครับ อ่านี่นะครับผม เส้นเล็งก็จะมีตัวเลขบอกนะครับตัวนี้เส้นเล็งจะฝังในกระจกนะครับจะแกะในกระจกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ อ่ากล้องตัวนี้กันน้ำได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สำหรับกล้อง Westhunter นะครับผมรุ่น FFP นะครับ สี่ สิบสี่คูณ สี่สิบสี่ SF นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ ส่วนราคานะครับของกล้องตัวนี้นะครับก็จะอยู่ที่นะครับผมจากปกติจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับเพื่อนๆพี่นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมาจัดโปรโมชั่นนะครับ วันแม่แห่งชาตินะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมมันเหลือแค่ สอง ตัวนะครับผมเหลือแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ท่านไหนนะครับที่พร้อมโอนหรือพร้อมนะครับ ที่จะสั่งนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็คุ้มมากนะครับสำหรับราคานี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมรวมจัดส่งฟรีนะครับ ค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับ แต่ถ้าท่านไหนนะครับต้องการจะเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับโปรวันแม่แห่งชาตินะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับผมอ่ะโอเคนะครับท่านไหนสนใจสินค้าก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี Line นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ ไอ ดี Line แอท เจ ยู เค พี พี นะครับสินค้ามีรับประกันนะครับผมหากเสียภายใน สามสิบ วันนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมอ่าวันนี้ก็ขอจบรีวิวนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ